สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มีแอปมาแนะนำนะครับ วิธีการทำรูปถ่ายภาพนิ่งนะครับ ให้กลายเป็นการ์ตูนแบบนี้นะครับ ผมว่ามันทำเป็นการ์ตูนสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับ ดีกว่า meitu อะประมาณนี้ผมชอบมากกว่านะครับ ผมใช้แอปตัวนี้ครับ ชื่อว่า PREQUEL นะครับ สะกดตามนี้เลยนะนี่ตามนี้เลยครับ Android มี iPhone มีนะครับ เดี๋ยวเปิดแล้วก็เล่นให้ดูนะครับ พอเปิดมารอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ารอมันเปิด พอเปิดมานะครับ มันจะเป็นเอฟเฟกต์อันล่าสุดเลยนะครับ นี่คืออันนี้นะครับ cartoon นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปใช้เลยนะครับ แล้วก็เลือกรูปเลยนะครับเอ่อ add favorite ไว้ก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวลองเลือกรูปมาเล่นดูนะครับ ส่วนวิธีเลือกรูปมาหน้านี้นะครับ ต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ manage ก่อนแล้วก็นี่ครับเราก็ select เลือกนะครับ แล้วก็เลือกรูปจิ้มจิ้มจิ้มมาแล้วก็กดเสร็จนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเอาสักรูปหนึ่งนะครับอ่ารูปผมแล้วกันนะปุ๊บกดแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันประมวลผลนะครับ มันก็จะใช้ เอ ไอ คำนวณใบหน้านะครับ แล้วก็ทำเป็นการ์ตูนนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่ความเร็วเน็ต แล้วก็อยู่ที่สเปคมือถือด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้มาแล้วครับ โอ้โห ใครเนี่ยทำไมหล่อขนาดนี้นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับ กดตรงนี้บันทึกนะครับอ่าเรียบร้อยครับ แค่นั้นเองครับง่ายๆ แต่ว่าผมได้ลองเอารูปที่มีสองคนมาแล้วนะครับ พอเอารูปมานะครับ มันกลายเป็นว่ามันทำให้เราหน้าเดียวนะครับ มันไม่ทำให้เราสองหน้านะครับ สรุปทำได้หน้าเดียวนะครับ ถ้าเป็นรูปที่มีสองคนมันทำอันเดียวให้นะครับ โอเค แล้วก็กดตรงนี้อีกทีนึงนะครับ ในการเซฟจบแล้วครับ เดี๋ยวไปดูรูปที่เซฟกันนะครับ นี่ครับเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังหล่อนะครับ จริงๆก็เหมือนผม ผมก็หน้าตาหล่อประมาณนี้แหละหยอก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 อ่ะโอเคโอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วย ใครอยากเข้ากลุ่มเดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ